สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะและในวันนี้นะฮะ เราอยู่กับคุณเฟอร์กรีนะครับผมซึ่งเล่นเป็นพันธมิตรสีน้ำเงินนะฮะ อยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับ จับคู่กับคุณ เทคนิค TM นะฮะเป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีเขียวนะครับ อยู่ที่ฝั่งซ้ายบนนะฮะส่วนทีมงานฝั่งขวานะครับจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีฟ้านะฮะภายใต้ชื่อ อะไรไงโซน C Zone Lover น่าจะอ่านว่า Zone Lover นะคุณ Zone Lover นะฮะอ่านอย่างนี้แล้วกันนะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับอยู่ฝั่งขวาบนนะฮะ ญี่ปุ่นสีฟ้าและตรงนี้ญี่ปุ่นเช่นกันนะครับ สีแดงนะครับคุณดัสดูเอลอนนะฮะจาก clan Fury นะครับผม อยู่ใน map Rock Ridge นะครับผมเป็นเกมประเภททีมนะฮะวันนี้แบ่งแบบ2-2นะฮะ2-2นะครับแบ่งซ้ายขวานะฮะ เป็นญี่ปุ่น3ทัพเลยนะกับพันธมิตร1ทัพนะครับแต่ว่าพันธมิตรเนี่ยจับคู่กับญี่ปุ่นนะส่วนฝั่งขวานี่ก็ญี่ปุ่นล้วนๆเลย ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคตอนนี้ก็ยึดบ่อน้ำมันกันแล้วเรียบร้อย ฝั่งสีน้ำเงินก็กำลังจะยึดนะฮะโอเค ฝั่งสีน้ำเงินนี่อาจจะยึดช้าหน่อยนะเพราะว่ากว่าเขาจะสร้างโรงทหารได้นะครับ กว่า engineer มันจะวิ่งไปอีกนะ แล้วมันไม่มี skill วิ่งเร็วเหมือน engineer ของฝั่งญี่ปุ่นด้วยนะ แต่ว่านี้ บอกไว้เผื่อใครไม่รู้นะ engineer ของพันธมิตรนี่มี skill กางเต็นท์พยาบาลนะ นั่นแหละครับแล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงนี่ก็เริ่มบุกโจมตีแล้วนะครับผมกดทหารไหลออกมาเป็นสายเลยนะแต่ว่าวิ่งมาทีละคนทีละคนอย่างนี้ มันจะตายเอาง่ายๆนะจริงๆควรที่จะจับกลุ่มกันแล้วค่อยบุกเข้าทีเดียวนะ นี่ไงวิ่งมาแล้วก็โดนยิงนะเรียบร้อย อย่างที่เห็นนะครับแล้วตรงนี้อะไรเนี่ย น่าจะเป็นหุ่นยนต์แมลงปอนะครับ ฝั่งสีฟ้านี่ก็มีมาอีกตัวหนึ่งนะฮะแมลงปอตรงนี้เป็นเจ็ตเทงงุนั่นเองนะนึกว่าสั่งแมลงปอมาสองตัวไม่ใช่นะ แมลงปอนี่ก็เป็น unit scout ของฝั่งญี่ปุ่นนะฮะของจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยนะครับตรงนี้ว่าไงครับสีแดง มาตรงนี้ไหลออกนะครับเจออาวุธ ปืนลูกซองเข้าไปนี่สู้ยากนะ ตรงนี้เอาพังไปอีกอันนี้ของใครเนี่ยดูไม่ทันนะ เอาจริงๆอย่างที่รู้ๆกันนะฝั่งพันธมิตรเนี่ย unit tier หนึ่งคือ Peacekeeper นะครับซึ่งมันไม่ได้ยิงเป็นปืนกลรัวๆนะแต่ว่ามันยิงเป็นลูกซองแบบยิงทีเดียวแล้ว damage มันเข้าเยอะมากอะ สามารถที่จะแบบสร้างมาเป็นฝูงแล้วก็กด snipe ไปที่เป้าหมายได้แบบทีเดียวนี่คือตายได้เลยนะ ถ้ามากพอนี่ ยิงสิ่งก่อสร้างทีเดียวนี่พังได้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยมายิงกันอยู่แถวๆต้นมะพร้าวนะเนี่ย ฝั่งสีน้ำเงินต้องถอยก่อนนะครับจังหวะนี้ยังไงครับมีการชักดาบออกมาวิ่งใส่ตึกตรงนี้ต้องสกัดไว้ได้ไหมครับไม่ได้นะแต่ว่าก็ได้ไปอยู่คนหนึ่งนะเรียบร้อยฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็ย้าย MCV มากลางตรงนี้เลยนะครับ ทำอะไรครับเนี่ยทหารก็ขึ้นไปยิงสิครับลักษณะนี้ จังหวะนี้นี่น่าจะกดสร้างป้อมปืนอยู่นะฮะ จะไหวไหมครับเนี่ยดูจากจำนวนแล้วไม่น่าไหวนะโอ้โหมาแล้วครับป้อมปืน multi-gunner turret นะครับแล้วตอนนี้เลือดแดงแล้วด้วยนะครับฝั่งสีน้ำเงินโอ้โหยากเลยแล้วสีเขียวเขาไม่ลงมาช่วยนะสีเขียวนี่น่าจะช่วยยากอยู่นะเพราะว่าฝั่งสีเขียวถ้าหากว่าการ์ดตกเนี่ยสีฟ้าเขาจะสวนอย่างนี้เลยนะครับอย่างที่เห็นนะนี่ ก็ยังไงครับเนี่ยโอ้โห2-4เอาอะไรมาสู้ครับ แล้วจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็เคลียร์กับแดงอยู่นะครับ MCV ก็ยังอยู่รอดอยู่นะ ยังไม่พังนะครับแต่ตรงนี้แต่ว่า Peacekeeper เนี่ยค่อยๆตายไปทีละคนทีละคนนะครับ MCV หนีตายกลับมา ให้ได้นะครับ Vindicator บินมาแล้วนะครับบินมาตรงนี้ทิ้งระเบิดลงไปโอ้โหมันสว่างจ้าเสียเหลือเกินนะฮะ และในขณะเดียวกันนะครับฟ้ากับเขียวนี่ก็ใส่กันนะครับอย่าง สนุกสนานเลยนะฝั่งสีเขียว drop ลงมานะครับฝั่งสีฟ้า กลับมากันบ้านนะครับฝั่งสีเขียวสีเขียวนี่มีอยู่2ลำนะครับยังไม่ drop นะฮะยังลอยลำอยู่ครับโอเคลงมาแล้วนะมีมาเติมอีกเรื่อยๆนะฮะ สงครามเทงุแน่นอนครับผมญี่ปุ่นเจอกันเองเนี่ยอย่างนี้นะแล้วตรงนี้โอ้ย MCV เอากลางไม่ได้โอ้ยโดน body block นะฮะ เรียบร้อยครับผมว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่น่าจะเสีย MCV นะฮะ ไม่ไหวนะครับอ้าวเราสีแดงเขาเปิด tier 2มีเทงูเอ้ยไม่ใช่เทงูชื่ออะไรนะสึนามินะฮะรถถังสึนามิมาแล้วนะครับผม จังหวะนี้อ้าวออกหมามากดเห่าเลยนะครับเรียบร้อยฮะ stun ไปสิครับลักษณะนี้ อุ้ยรอดอยู่นะเอามาซ่อมแซม แต่ว่า MCV นี่เลือดมันเยอะนะซ่อมเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานนะกว่ามันจะซ่อมเสร็จนะครับ นี่ไงโรงรถไม่ใช่โรงรถอยู่นี่นะอันนี้โรงทหารนะครับยังคงกดทหารมาเรื่อยๆนะ แล้วฝั่งสีฟ้าว่าไงเนี่ย เอ้า โรงรถอ๋อยังอยู่นะสีเขียว สีเขียวกองทัพสีเขียวหายไปไหนหมด เรียบร้อยครับผมโอ้โหต้องสร้างใหม่นะเนี่ยเอาตรงนี้ฝั่งสีฟ้ามาช่วยสีแดงด้วยนะเอาเขียวมาเติมไม่ทันนะฮะบึ้มไปแล้วนะครับเทงูจังหวะนี้อุ้ยบึ้มไปอีกนะเอาฝั่งสีน้ำเงินโอ้ยังดีนะมีอพอลโลอยู่นะครับ โอเคสีน้ำเงินลงมาช่วย อุ้ย ดูเดือดมากเลยนะวุ่นวายสุดๆเลยนะครับจังหวะนี้ อ้าวสีเขียวหมดแล้ว สีน้ำเงินต้องดูแลตัวเองแล้วครับจังหวะนี้ ยังไงฮะจบเกมนะครับภายในเวลา5นาทีโอ้โหจบแบบตัดไปเลยนะฮะ แล้วตรงนี้ใครเนี่ย ทำไมมันเป็นแปลกๆอันนี้ฝั่งสีเขียวปะ น่าจะใช่นะอ่ะสรุปง่ายๆนะครับ ชัยชนะเนี่ยได้ตกเป็นของคุณโซนเลเวอร์นะครับกับคุณดัสดุยลอนนะอันนี้นี่คือเดาได้ไม่ยากเลยนะฮะ โอ้โหเจอไปหนักสักขนาดนี้นะ อย่างที่เห็นนะครับคือฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยกะจะทำ forward base นะฮะแต่ว่าไม่ไหวนะครับไม่ทันนะฮะ ทำไม่ทันนะครับแล้วเพราะว่าฝั่งดัสดุยลอนฝั่งสีแดงนี่ก็ปั๊มทหารออกมาเรื่อยๆเลยนะฮะ สุดท้ายแล้วก็ต้องถอยกลับแล้วก็ถอยกลับนี่ก็ เรียกได้ว่าหนีไม่พ้นอยู่ดีนะฝั่งสีแดงเขาก็มาเติมเติมเติมเรื่อยๆนะฮะ โรงรถก็ขึ้น tier 2ด้วยนะครับรถถังสึนามิมาเรียบร้อยครับไปเลยนะฮะ โอ้โหแล้วคุณดูทรัพยากรฝั่งสีน้ำเงินนี่คือเท่านี้แล้วก็ตรงดิ่งเลยนะฮะนี่ไม่ได้ขยายฐานเพิ่มด้วยนะ ตามนี้นะฮะฝั่งสีฟ้ากับสีแดงก็ได้รับชัยชนะไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ